เงินเดือนออกไม่กี่วันเงินก็หายไปหมดอีกแล้วใช่ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าหาเงินเก่งแต่เก็บไม่อยู่ คลิปนี้คือคำตอบ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก3เคล็ดลับง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนเก็บเงินไม่อยู่ให้มีเงินเหลือใช้แบบไม่ต้องฝืน เคล็ดลับสุดท้ายหลายคนมองข้าม แต่บอกเลยว่าช่วยให้เงินอยู่กับคุณได้นานขึ้นจริงๆ อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะแค่ไม่กี่นาทีนี้อาจเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินของคุณไปตลอด นี่คือ3เคล็ดลับออมเงินให้อยู่แบบเข้าใจง่ายทำได้จริงใช้ได้กับทุกคน 1. ออมก่อนใช้ไม่ใช่ออมที่เหลือ วิธีนี้เรียกว่าจ่ายให้ตัวเองก่อน คือทันทีที่ได้เงินเดือนหรือรายได้ ให้หักออมไว้ก่อนเช่น 10-20% เข้าบัญชีเงินออมหรือกองทุน จากนั้นใช้เงินที่เหลืออย่างมีสติ จะช่วยให้คุณออมเงินได้โดยไม่ต้องรอให้เหลือค่อยออมซึ่งมักจะไม่มีเหลือจริงๆ ความหมายของออมก่อนใช้ คือการกันเงินสำหรับออมออกมาก่อน ทันทีที่คุณได้รับเงินไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนรายได้จากงานพิเศษ หรือเงินก้อนต่างๆ เช่น ได้เงินเดือน 20,000 บาทคุณอาจกำหนดว่าจะออม 10% ทุกเดือน ก็หักไว้ 2,000 บาทก่อนแล้ว ค่อยใช้ส่วนที่เหลือ 18,000 บาท ทำไมออมก่อนใช้ถึงได้ผลกว่าออมที่เหลือ เพราะพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่จะใช้เงินไปจนหมดก่อนแล้วค่อยบอกตัวเองว่าถ้าเหลือค่อยออม แต่ความจริงคือมักไม่เหลือเพราะมีรายจ่ายจุกจิกที่แทรกเข้ามาตลอดเช่นซื้อของออนไลน์ กินข้าวนอกบ้าน ค่าเดินทาง และอื่นๆ เมื่อคุณออมก่อนคุณได้ล็อกเงินไว้ให้กับตัวเองก่อนใครเหมือนจ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง ลองคิดแบบนี้ดู วิธีเงินเดือนออม ใช้จ่าย ออมที่เหลือ 20,000 บาทเหลือเท่าไหร่ก็ออมใช้ไปก่อน ออมก่อนใช้ 20,000 บาท ออม 2,000 บาท ใช้ 18,000 บาท แบบที่2จะช่วยให้คุณมีวินัยและสร้างเงินออมได้แน่นอน เทคนิคเสริม สั่งให้ธนาคารหักอัตโนมัติเข้าบัญชีออมในวันเงินเข้าเลยจะช่วยให้ไม่ลืมและไม่ลังเล เริ่มจากจำนวนเล็กๆก่อนเช่น 5% แล้วค่อยเพิ่มทีละนิดเมื่อพร้อม การออมเงินไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องเริ่มจากการ ให้ความสำคัญกับอนาคตของตัวเองก่อนเสมอ เริ่มวันนี้ถึงจะช้าแต่ก็ดีกว่าไม่เริ่มเลย 2. แยกบัญชีเงินออมออกจากบัญชีใช้จ่าย อย่าใช้บัญชีเดียวกันเพราะคุณจะเผลอใช้เงินออมแบบไม่รู้ตัว เปิดบัญชีแยกไว้ต่างหากเช่นบัญชีเงินฝากประจำหรือบัญชีที่ไม่มีบัตร ATM จะช่วยล็อกเงิน ไว้ให้อยู่กับคุณได้นาน การแยกบัญชีคือการมีบัญชีอย่างน้อย2บัญชี บัญชีแรกใช้สำหรับรายรับรายจ่ายประจำวัน เช่นค่าอาหารค่าเดินทางค่าของใช้ บัญชีที่2สำหรับเก็บออมเท่านั้นห้ามถอนมาใช้พร่ำเพรื่อ ทำไมต้องแยกบัญชี เพราะว่าลดโอกาสเผลอใช้เงินออม ถ้าเงินทุกอย่างอยู่บัญชีเดียว เราจะเห็นยอดรวมสูงๆแล้วคิดว่ายังมีเยอะใช้ได้น่า จนลืมว่าเงินส่วนนั้นคือเงินออม จัดระเบียบการเงินชัดเจนขึ้น เห็นได้ชัดว่าเดือนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่ และออมได้เท่าไหร่ช่วยให้ควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น สร้างวินัยการออมแบบอัตโนมัติ เมื่อแยกบัญชีไว้และโอนเงินเข้าไปทุกเดือน หรือหักอัตโนมัติ จะเป็นการฝึกวินัยโดยไม่ต้องคิดเยอะ เคล็ดลับการแยกบัญชี เลือกบัญชีออมที่ไม่มีบัตร ATM จะได้ไม่กดออกง่าย ใช้บัญชีดอกเบี้ยสูงหรือบัญชีฝากประจำจะได้ผลตอบแทนด้วย ตัวอย่างการจัดการบัญชี บัญชีวัตถุประสงค์ รายละเอียด บัญชีใช้จ่ายใช้ในชีวิตประจำวันเงินเดือนเข้า ใช้จ่าย โอน จ่ายบิล บัญชีเงินออมออมระยะสั้น ยาวไม่มีบัตร ATM ห้ามแตะต้อง ดอกเบี้ยสูง ถ้ามีเป้าหมายเฉพาะ เช่นออมเที่ยว ดาวน์รถแยกบัญชีเพิ่มเฉพาะเป้าหมายก็ได้ เงินออมที่ดีคือต้องไม่อยู่ในที่ที่หยิบใช้ได้ง่าย การแยกบัญชีช่วยให้คุณมองเห็นชัดว่า อะไรคือเงินใช้และอะไรคือเงินที่ควรรักษาไว้ไม่ใช่แค่รู้สึกว่า เงินรวมๆอยู่ตรงนั้นแหละ 4จริงใจไม่เสแสร้ง ความจริงใจคือเสน่ห์ที่จับต้องไม่ได้แต่รู้สึกได้ ไม่ต้องพูดเพราะเกินจริงแค่พูดจากความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ทำดีเพราะหวังผลแต่ทำเพราะรู้ว่า นี่คือสิ่งที่ควรทำ ถ้าไม่เห็นด้วยก็พูดอย่างสุภาพไม่ใช่พยักหน้าตาม ถ้าผิดก็กล้ายอมรับไม่โทษคนอื่น คนเราชอบอยู่กับคนจริงใจ เพราะมันทำให้รู้สึกปลอดภัยและไว้ใจได้ และเมื่อใครรู้สึกว่าไว้ใจเราได้ เขาจะรักเราเองโดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย จริงใจคืออะไร คือการแสดงออกที่ตรงกับสิ่งที่เราคิดและรู้สึก โดยไม่ปิดบังไม่หลอกไม่ใส่หน้ากาก ทำอะไรด้วยความตั้งใจดีไม่ใช่เพราะหวังผล ไม่พูดเพื่อเอาใจแค่ให้เขาชอบแต่พูดเพราะอยากให้เขาเข้าใจ ถ้าไม่รู้ก็กล้าบอกว่าไม่รู้ไม่เสแสร้งทำเป็นรู้ไปหมด ถ้าไม่สบายใจก็กล้าพูดอย่างสุภาพไม่ฝืนจนเกินไป ไม่เสแสร้งคืออะไร คือไม่แสดงออกในแบบที่ไม่ใช่ตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ ไม่ทำตัวเฟกไม่ฝืนยิ้มเมื่อไม่อยากยิ้ม ไม่พูดหวานแต่ในใจมีอย่างอื่น ไม่แสร้งเป็นคนดีเฉพาะต่อหน้าคนสำคัญแล้วเปลี่ยนไปลับหลัง ไม่ทำดีเพื่อหวังการยอมรับหรือผลประโยชน์กลับมา แล้วทำไมความจริงใจถึงทำให้ใครๆก็รัก เพราะคนเราสัมผัสได้เมื่อใครรักจริง หรือแค่ทำเหมือนรัก ความจริงใจสร้างความไว้ใจ คนที่จริงใจจะมีแรงดึงดูดแบบธรรมชาติ อยู่ด้วยแล้วสบายใจเพราะรู้ว่าเขาเป็นตัวของตัวเองและไม่หลอกเรา ไม่ต้องพยายามพูดให้ดีเกินจริงแต่ทุกคำพูดกลับมีพลังเพราะออกมาจากใจ ตัวอย่างง่ายๆ มีเพื่อนคนหนึ่งใส่เสื้อใหม่มาแล้วถามว่าเสื้อนี้สวยไหม จริงใจ สไตล์นี้อาจไม่ค่อยเหมาะกับเธอเท่าไหร่แต่ถ้าเธอชอบเราก็โอเคนะ เสแสร้งโอ้โหยมากเลยแต่พอลับหลังกลับไปพูดว่าแต่งตัวไม่เข้าท่า จริงใจคือการเป็นตัวเองที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องแกล้งดี ไม่เสแสร้งคือการไม่โกหกแม้ในเรื่องเล็กๆ ใครที่จริงใจจะมีค่ามากกว่าคนที่เก่งแต่ปลอม 5 เห็นคุณค่าของคนอื่นและกล้าชื่นชมจากใจ ทุกคนล้วนอยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ถ้าเขาทำดีกล้าชมออกมาไม่เก็บไว้ในใจ ไม่ห่วงคำชมเพราะรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนวันธรรมดาของใครบางคนให้กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่เปรียบเทียบกับใครไม่ทำให้คนรู้สึกด้อย ชื่นชมแบบจริงใจไม่ต้องเวอร์แค่ตรงไปตรงมา เช่น เราชอบวิธีคิดแบบนี้นะ หรือวันนี้คุณดูสดใสดีจัง คนที่มองเห็นข้อดีของคนอื่นมักจะกลายเป็นคนดีในสายตาคนรอบข้างโดยอัตโนมัติ เห็นคุณค่าของคนอื่นคือการมองคนอื่น ในมุมที่ดีและให้ความสำคัญในสิ่งที่เขาเป็นหรือทำได้ มองเห็นสิ่งเล็กๆที่เขาทำแล้วไม่มองข้าม ไม่ตัดสินคนแค่เปลือกหรือข้อผิดพลาด เชื่อว่าทุกคนมีจุดแข็งมีความสามารถ และมีบางอย่างที่เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่ให้พื้นที่กับคนรอบข้างได้แสดงออกและเติบโต คนเราจะรู้สึกมีค่าเมื่อได้รับการมองเห็นไม่ใช่แค่การมองผ่าน กล้าชื่นชมจากใจ คืออะไร คือการพูดหรือแสดงออกถึงสิ่งดีๆของคนอื่น ด้วยความรู้สึกจริง ชมเมื่อเห็นข้อดีไม่เก็บไว้ในใจ ไม่ห่วงคำชมไม่กลัวว่าจะด้อยกว่าหากยกย่องคนอื่น ชมอย่างจริงใจไม่เวอร์ไม่เสแสร้งเช่น เราชอบวิธีคิดของเธอนะ หรือขอบคุณที่ช่วยงานดีๆแบบนี้เสมอ แม้แต่เรื่องเล็กๆ เช่นการแต่งตัวการพูดจาหรือท่าทีที่ดีก็ควรชมถ้ารู้สึกว่าเขาทำได้ดี เพราะอะไรการเห็นคุณค่าและชื่นชมจึงทำให้ใครๆก็รักคุณ เพราะมันสร้างพลังใจให้คนรอบตัว คนที่ได้รับคำชมจะจำคุณในฐานะคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่า 3. ตั้งเป้าหมายการออมให้ชัดเจน มีเป้าหมายแล้วจะมีแรงจูงใจ เช่นออมเพื่อเที่ยวปีใหม่ ดาวน์รถลงทุนหรือสำรองยามฉุกเฉิน เป้าหมายที่ชัดจะทำให้คุณรู้ว่าออมไปเพื่ออะไร และไม่อยากถอนออกมาใช้พร่ำเพรื่อ การตั้งเป้าหมายการออมให้ชัดเจนคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้คุณออมเงินได้อย่างต่อเนื่อง และไม่รู้สึกฝืนใจจนเกินไปมาดูว่าแนวคิดนี้คืออะไรและทำไมถึงได้ผลจริง ความหมายของตั้งเป้าหมายการออมให้ชัดเจน คือการที่คุณกำหนดเป้าหมายว่าออมเงินไปเพื่ออะไร เช่น ออมเพื่อเที่ยวญี่ปุ่นปลายปี ออมเงินก้อนเพื่อดาวน์บ้านในอีก2 ปี ออมเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉิน ไม่ใช่ออมแบบออมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิด เพราะแบบนั้นมักขาดแรงจูงใจ ทำไมต้องมีเป้าหมาย ช่วยสร้างแรงจูงใจ เมื่อรู้ว่าออมเพื่ออะไร จะรู้สึกว่าทุกบาทที่เก็บมีความหมาย ช่วยให้วางแผนได้ง่ายขึ้น เป้าหมายชัดจะทำให้คุณรู้ว่า ต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่ภายในระยะเวลากี่เดือน ป้องกันการถอนใช้โดยไม่จำเป็น เพราะคุณจะรู้ว่าถ้าใช้ตอนนี้เป้าหมายจะพัง วิธีตั้งเป้าหมายการออมแบบง่ายๆ ใช้หลักจะจงเศร้าเช่นออมไปเที่ยวเชียงใหม่ ไม่ใช่แค่ว่าอยากมีเงินเก็บ วัดผลได้เศร้าเช่นต้องออมให้ได้ 15,000 บาท ทำได้จริงเศร้าออมเดือนละ 1,500 บาทภายใน 10 เดือน เกี่ยวข้องกับชีวิตเศร้าเป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ เช่นเที่ยว เรียนต่อ ซื้อของ มีระยะเวลาเศร้าตั้ง deadline เช่น ต้องเก็บให้ครบก่อนเดือนธันวาคม ตัวอย่างการตั้งเป้าหมาย เป้าหมาย ไปเที่ยวเกาหลีธันวาคมปีนี้ ค่าใช้จ่ายรวม 30,000 บาท เหลือเวลา 10 เดือน ต้องออมเดือนละ 3,000 บาท เมื่อมีตัวเลขชัดเจนแบบนี้คุณจะรู้ว่าต้องลงมือยังไง และมีกำลังใจมากขึ้นทุกครั้งที่ยอดออมเพิ่ม เคล็ดลับเสริม ทำตารางออมหรือใช้แอปช่วยวางแผน แยกบัญชีออมแต่ละเป้าหมายออกจากกันเพื่อไม่สับสน ติดภาพเป้าหมายไว้ เช่นรูปสถานที่เที่ยว บ้าน ของที่อยากได้ เพื่อเป็นแรงผลักดัน การออมเงินจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าออมไปเพื่ออะไร เป้าหมายที่ชัด จะเปลี่ยนความรู้สึก ฝืนออม ให้กลายเป็น อยากออมอย่างน่าอัศจรรย์